เรากำลังจะผ่านสะพานพุทธอีกหนึ่งรอบ <laughs> ตอนนี้เราอัดวิดีโออยู่
ส่งเสียงกรีดร้อง
<laughs> ลิ้นรัวเลยเป็นไง
คลายความตื่นเต้นได้นะคะ
ผ่านแล้วล่ะค่ะงานนี้
ผ่านแล้ว ไม่ทันละ ไม่ทันละ อิ่มแล้ว
ความดีที่ทำมาทั้งหมด
นี่ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านสะพานพุทธ
เอาอีกนะอีกอีกอีก อีกนะอีกนะไหวไหม ไหวหรือเปล่า
ข้อมือระวังข้อมือ
หน้าวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
เสียวมาก
ส่งเสียง
เป็นไงบ้าง
ข้างหน้าวัยรุ่นเยอะค่ะเสียงดังมาก
ครั้งนี้เหมือนสูงกว่าเมื่อกี้ป่ะ
แล้วนะคะกับสะพานพุทธนะคะและข้างหน้าก็คือสะพานพระปกเกล้าเป็นอะไรที่ยังไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะ
น้ำมันจะขึ้นนะคะตอน น้ำเพราะว่าน้ำ
สะพานพุทธ ตอนนี้เราผ่านมา
ก่อนที่จะพบกับการแสดงพบเลยแล้วกันน้องมาแล้วนะคะพอดีเลยช่วงนี้มาพบกับการแสดงหนึ่ง
หวาดเสียว อ่ะ bye bye กัน bye bye ก่อน
เต้นรำกันจนถึง
รอบที่สอง
ท่าเรือเอเชียทีกันเลย
หันมาหันมา
พบกับการแสดงชุดนี้